ทำไมดูทำไมทำปากงั้นนะคะแต่แอคได้ยิ้มได้ยิ้ม
แอคด้วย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 ยิ้ม
ทำไมดูทำปากอย่างนั้นนะคะ
เอามือเอามือสู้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 ทางนี้
แต่ถ้าปาก
สู้สู้เออ
โอ้แล้วทำไมไม่คุยหน่อยล่ะคะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มไม่ได้ยิ้มไม่ได้
ทำไมหนูไม่เคี้ยวลูกชิ้นที่อยู่ในปากหนูล่ะคะ
มันเคี้ยวฟันหน้าละมันเคี้ยวฟันหน้า
หนูเคี้ยวลูกชิ้นเลยคะทำไมหนูไม่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอยู่อ่ะ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ไอ้ยิ้มหน่อยยิ้มหวาน หนูไม่เคี้ยวหน่อยอ่ะ
นะครับ
นี่เคี้ยวยังนี่เคี้ยวอยู่ป่ะ
เคี้ยวอยู่ค่อยๆเคี้ยวอยู่
อ๋อค่อยๆเคี้ยวอ๋อเคี้ยวช้าๆ
เคี้ยวของเขางั้นน่ะปล่อยเขาเห็นเขาเคี้ยวอยู่เห็นไหมล่ะ
อ๋อเคี้ยวอยู่ โอ้นี่ยก
นี่มองกล้องนี่มองกล้องมองกล้อง
ยกสองมองกล้องเลยยกสองนิ้วมองกล้องเลยยกสองนิ้วสิ
มองกล้องแล้วก็ยกงี้สู้
ยิ้ม ยิ้มหวานดิยิ้มหวาน โอ้ยตายตาย
ภูมิใจเคี้ยว
เคี้ยวนานขนาดนั้นเลย